สวัสดีครับพบกับรายการชุมชนคนอาสานะครับวันนี้เราลงพื้นที่มาอยู่ที่บริเวณศูนย์ฝึกอบรมการศึกษานอกโรงเรียนอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเรามาตามภารกิจของกลุ่มอาสาสมัครเพื่อพัฒนาสังคมนะครับซึ่งวันนี้เขาลงพื้นที่มาช่วยกันทาสีอาคารของศูนย์ฝึกอบรมกันครับไปติดตามกันเลยครับ วันนี้อาสาสมัครลงพื้นที่ไปที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ บริเวณวัดภูมิรินทร์กุดีทองที่ทางศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ศิลปวัฒนธรรมไทยหุ่นกระบอก จะใช้เป็นพื้นที่ฝึกอบรมเยาวชน เกี่ยวกับการทำหุ่นกระบอกและการเชิดหุ่นกระบอกครับ
จากมหาวิทยาลัยมกรุงเทพ
อ๋อเป็นนักศึกษาอยู่ใช่ไหมครับเอ๊ะวันนี้วันศุกร์ทำไมไม่เรียนเหรอครับ
ไม่มีเรียนค่ะ
อ๋อไม่มีเรียนแล้วเรารู้ยังไงว่าเขามีอาสาสมัครรับอาสาสมัครเนี่ยครับ
ดูจากในเว็บอะค่ะ
อ๋อปกติเราเป็นอาสาสมัครอยู่แล้วไหมครับ
เปล่าเพิ่งจะมาทำ
คิดยังไงถึงมาทำเป็นอาสาสมัครวันนี้ครับ
ไม่อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
แล้วเราพอเราลองทำไปบ้างแล้วรู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็รู้สึกดีที่แบบเราแบบได้มาช่วยเขาไง
ครับมากับเพื่อนเยอะไหมครับวันนี้
10 กว่าคน
อ๋อ10 กว่าคนใช่ไหมฮะถ้ามีเหตุการณ์มีอาสาสมัครแบบนี้อีกเราจะมาอีกไหมครับ
ก็มา
สนุกไหมครับ
สนุก
นี่มาจากที่เดียวกันใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วอยู่ปีไหนแล้วครับ
อยู่ปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งโอ้ปีหนึ่งไม่เป็นอาสาสมัครแล้วเหรอฮะ
ครับ
<laughs> ปกติเป็นอาสาสมัครบ่อยไหมครับหรือว่า
ก็แล้วแต่ครับแล้วแต่งานว่าจะมีเปล่า
อ๋อแล้วเรารู้เรื่องนี้จากไหนอาสาสมัคร
ในเว็บครับ
ในเว็บเหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เลยชวนกันมา
ครับผม
แล้วในส่วนตัวของเราที่เป็นคนรุ่นใหม่เรามองงานอาสาสมัครทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็เป็นคนธรรมดานะครับก็มีจิตใจอาสาดีครับ
เดี๋ยวนี้เราเห็นมีเด็กมีวัยรุ่นอะไรมาเป็นอาสาสมัครเยอะนี่ ในมุมมองของตัวเองมองยังไงครับ
ก็ถือว่าดีอะครับก็เป็นคนที่แบบ ช่วยเหลือสังคมอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วถ้าหากว่าในอนาคตมีรับอาสาสมัครอีกจะไปอีกไหมครับ
ก็น่าจะไปอะครับ
ไปเท่าที่มีโอกาสจะไปได้
ใช่ครับ
ครับอาสาสมัครทุกวันนี้ที่เรามองตามข่าวนี้เราคิดว่า บ้านเรานี่มีอาสาสมัครที่พอหรือยังในความรู้สึกของเรา
ก็ ยังนะครับก็ ในบางเรื่องนะครับ
อาจจะต้องมีอาสาสมัครที่เป็น special พิเศษที่เรื่องกฎหมายเรื่องอะไรอย่างนี้น่าจะมี
อ่าใช่ครับผม
ครับ
บางนาครับ
เราประกอบอาชีพหรือยังครับตอนนี้หรือว่าเป็นนักศึกษาอยู่ครับ
ทำงานครับ
ทำงานแล้วทำงานส่วนตัวใช่ไหมครับแล้วปกติทำจิตอาสาบ่อยไหมครับ
บ่อยครับ
ทำไมถึงชอบมาทำจิตอาสาครับ
ก็ได้ช่วยเหลือสังคมครับ
ทำมานานหรือยังฮะเนี่ยตั้งกี่ปีแล้วฮะ
ทำมาเป็นปีแล้วครับ
ทำส่วนมากก็จะเป็นงาน
ก็
ยังไงครับ
งานไปเลี้ยงเด็กพิการไปช่วยในเด็กพิการในหมู่บ้านในศูนย์อนุรักษ์ช้าง
ครับ
ช่วยเวลาเขามาแล้วก็ คอยนำทางเขาเด็กเด็กเด็กตาบอดอะครับเขามองไม่เห็นแล้ว
ครับ
ก็ช่วยแบบ take care เขาเพราะเขาต้องพักแบบ2 คืน 1 วันอะไรอย่างเงี้ยพาไปเที่ยวเขาใหญ่อะไรอย่างเงี้ยพาไปเดินป่าพาเด็กตาบอดไปเดินป่า
อ่า ครับ ครับ
พาไปจับช้างอะไรเงี้ยเขาไม่รู้จักช้างก็พาไปอะไรอย่างเงี้ย
ความรู้สึกครั้งแรกที่เราตัดสินใจเราจะเป็นอาสาสมัครแล้วเราคิดอะไรตอนนั้น
แล้วก็ ก็ช่วยสังคมเนี่ยครับ
คิดว่าได้ช่วยสังคม
ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็ได้ช่วยเหลือเขาด้วย
เรามีเวลาว่างเยอะเหรอครับตอนนั้น
ครับ ก็มีเวลาว่าง
ทุกวันนี้ก็จะถ้ามีเวลาว่างก็มาทำอาสาสมัครตลอด
ถ้าแบบเห็นว่าโปรแกรมมันเหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมา
อืม
มันเหมาะกับเรามันอะไรอย่างเงี้ยงานทาสีนี้ก็โอเคก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนกับได้มาเปิดหูเปิดตาได้มาท่องเที่ยวด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วย
อืมก็นี่ก็คือเป็นผลตอบแทนในการที่เราเป็นอาสาสมัคร
ครับ ครับ
นะครับเฮ้ยเมื่อกี้เห็นบอกว่าเวลาจะทำอาสาสมัครก็ต้องพิจารณาดูว่าเหมาะสมกับตัวเองบ้างก็แสดงว่าต้องมีการพิจารณาแล้วก็
ครับ
ต้องดูด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ครับก็อย่างงานทาสีนี่ทำได้งานเลี้ยง งานเลี้ยงเด็กพิการงานแบบ ดูแลเด็กตาบอดแล้วก็เคยไปทาสีที่โรงเรียนนะครับที่เขาน้ำท่วมอะครับช่วงที่น้ำท่วมแล้วพอน้ำมันลดมันก็เก่าอะไรเงี้ยก็ต้องไปทาสีเหมือนกัน
อ่า ครับ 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 ฮะ ครับ
แล้วก็
ก็คิดว่าทำมาหลายครั้งแล้ว
บางทีก็ไปแข่งแรลลี่มั่งไปแข่งแรลลี่แล้วแบบไปทำบุญด้วยอะไรอย่างเงี้ย ทำบุญ 9 วัด
อ๋อ
7 วัดอะไรอย่างเงี้ย
อืมเอ้ยแล้วทุกวันนี้มันจะมีอาสาที่เป็นเด็กเป็นวัยรุ่นเยอะแล้วก็จะมีคนบางทีก็จะมีคนสังคมที่เขาถามว่าทุกวันนี้เขาทำเนี่ยเขาทำเพราะว่าแฟชั่น หรือทำเพราะว่าเขารู้สึกอยากจะทำจริงๆในความรู้สึกของตัวเองซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเรามองยังไงครับ
ผมว่าคงไม่ค่อยมีที่ทำเพราะแฟชั่นนะครับว่าทำมันต้องทำเรื่อยๆอะครับไม่ใช่แบบ ทำมาครั้งหนึ่งแล้วบอกว่าฉันเป็นอาสาสมัครอะไรอย่างเงี้ยปีหนึ่งครั้งหนึ่งไม่ใช่ต้องทำบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีมันเหมาะสมก็ทำ
คนที่เป็นอาสาสมัครพอไปทำครั้งแรกแล้วมันจะต้องมีครั้งสองครั้งสาม โดยความรู้สึกอยากจะไปทำเองใช่ไหมฮะ
ครับ
แต่ถ้าหากว่าคนที่ไปทำเป็นแฟชั่นก็ครั้งเดียวก็ไปเลยเลิกเลย
ผมไม่ทราบไม่น่าจะอย่างนั้น
เคยเจอบ้างไหมครับที่แบบว่าเฮ้ยมาเจอคนเป็นอาสาสมัครแล้วมาครั้งหนึ่งแล้วเข็ดเลยไม่มาเลยมีเคยไหมฮะ
อืม ไม่เคยครับ
อาสาสมัครที่มาวันนี้นี่มาจากไหนบ้างครับพี่
ค่ะก็มาจากหลากหลายสถานที่นะคะ จริงๆ โครงการนี้เนี่ยเราทำ ปีหนึ่งเพราะว่ามันเป็นปีอาสาสมัครสากล
ครับ
ครบรอบ 10 ปีของอาสาสมัครสากล แล้วก็ครบรอบ 10 ปีของพัฒนยาอาสาสมัครไทยด้วยนะคะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นชุดในนั้นนะคะ
อ่า
แล้วก็เราก็ส่งเสริมมีทั้งอาสาสมัครข้าราชการ ซึ่งตอนนี้เราโปรโมทว่าข้าราชการสามารถลาได้
ครับ
5 วันโดยไม่นับเป็นวันลา
อืม
ซึ่งโดยกฎหมายเลยนะคะ แต่เขาก็ไม่ทราบกัน
ครับ ครับ
แล้วก็ให้อาสาสมัครทั่วไป หรืออาสาสมัครเยาวชน นะคะเข้ามาร่วมกันหรือแม้กระทั่งอาสาสมัครแม่บ้านนะคะที่มีที่มาหรือกระทั่งบริษัทนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เราก็ท้าทายนิดนึงให้มาวันศุกร์ว่ากล้าใช้สิทธิ์หรือเปล่าอย่างเช่นข้าราชการกล้าใช้สิทธิ์หรือเปล่าในการลามาเป็นอาสาสมัครอะไรเงี้ยนะคะ
<chuckles> อืม
ก็เกินคาดค่ะก็มารับ30แต่วันนี้ก็40กว่าแล้วก็ที่เราไม่อนุญาตให้มาอีก
ครับ
30-40 เพราะว่ามันหน้างานมันเดี๋ยวคนจะล้นงานนะคะ
อืมเอ๊ะ
ทีนี้วันนี้ก็ในพื้นที่ที่ทำเราก็ประสานกับพื้นที่เพราะพื้นที่นี่เขาก็เป็นอาสาอยู่แล้วคือทำหุ่นกระบอกนะคะ
ครับ ครับ
สืบทอดเรื่องของวัฒนธรรมหุ่นกระบอกแล้วเราเห็นก็ทำแบบอาสาอยู่นะคะ
ครับ
พอดีปิดเทอมเขาก็จะทำค่ายให้เด็กในการเรียนเรื่องหุ่นกระบอก
อ๋อ
ทีนี้ ก็เลยว่าแล้วเราเนี่ยจะสามารถมาช่วยเหลือได้ไงบ้างเขาบอกโอ้เขากำลังจะทำ ค่ายพักให้เด็กที่มาให้มาปรับปรุงก่อนนะคะเพราะมันถูกทิ้งร้างไว้เราก็เลยพาอาสาสมัครมาช่วยกันปรับปรุงแล้วก็ทาสีแล้วก็จัดสถานที่เพื่อให้เป็นที่ฝึกอบรมช่วงปิดเทอมอะค่ะ
อืม ครับ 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 ครับคือเขาประสานขอความช่วยเหลือไปหรือยังไงครับหรือว่าเราประสานเขาอยู่แล้ว
ค่ะ ส่วนหนึ่งเรา ก็เคยมาผ่านไปผ่านมาแต่นี้แล้วก็มีอาสาสมัครกลุ่มหนึ่งที่เขา จำนวนหนึ่งที่เขาบางทีเขารู้พื้นที่แล้วรู้ว่าเราเชื่อมเรื่องอาสาได้อยู่เขาก็แจ้งให้เราทราบเพราะพอแจ้งให้เราทราบเราก็เลยคุยกันได้กันพอดีหมายถึงว่าตรง
อืม
กันพอดีว่าเราก็มีกิจกรรมอยู่ช่วงนี้ที่จะทำอะไรบ้างแล้วก็เราน่าจะรวมกลุ่มอาสาสมัครได้
ครับ
ก็แจ้งข่าวไปยังอาสาสมัครทั้งทางอีเมลบ้าง
อืม ครับ
ช่วย ประกาศต่อกันบ้างอะไรเงี้ยนะคะ
ครับครับ
แล้วขึ้นบนเว็บไซต์บ้างอะไรเงี้ยก็มาจากหลากหลายทาง
คือเราไม่ได้ ประชาสัมพันธ์อะไรมากมายผ่านสื่ออะไรมากใช่ไหมครับผ่านทางเว็บไซต์ผ่านทาง
ใช่
อีเมลแค่นั้นก็จะมีคนมาเยอะแล้ว
ใช่ค่ะแล้วก็มาเกินคาด <laughs> อย่างที่บอกว่าเดิมทีเราจะถนัดจัดวันเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ อะฮะ
เพราะว่าเอ๊ะเกรงว่าคนส่วนมากที่มาอาสาสมัครคือคนทำงานนักเรียนหรือว่าวันจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยคนทำงาน
ครับ
นะคะแต่ก็ คนก็ยอมมา
ครับเมื่
ยอมใช้เวลามา
อสักครู่คุณอาลีบอกว่ามันมีกฎหมาย
อ๋อที่
เข้าใจว่าหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจพออธิบายให้ฟังหน่อยไหมครับเป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ ซึ่ง เมื่อสัก5 ปี
ครับ
ได้นะคะตอน ฉลอง 80 พรรษาของในหลวงนะคะ
ครับ
ช่วงนั้นเราก็มีว่าเอ๊ะทำยังไงให้คนมาเป็นอาสาสมัครกันเยอะๆก็เลยแบบเอ๊ะแล้วข้าราชการบางทีก็มีข้อจำกัดในเรื่องการทำงาน
ครับ
เราก็บอกเอางี้แล้วกันนั่นก็ผลักดันเรื่องนโยบายว่าอาสาสมัครข้าราชการสามารถลาได้5 วันโดยไม่นับเป็นวันลา
อืม
มาเป็นอาสาสมัครใน1 ปีนะคะ
ครับ
แล้วเราก็ออกใบรับรองให้อะไรเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เลยว่า อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งสำหรับกลุ่มข้าราชการที่บางทีรู้สึกว่าต้องทำงานจันทร์ถึงศุกร์อะไรเงี้ยนะคะ
ครับ
แล้วก็ ลางานยากหรืออะไรเงี้ยนะคะก็เลย
อะฮะ
ระบุว่าคุณใช้สิทธิ์นี้ได้นะคะ
ซึ่งข้าราชการยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยทราบสิทธิ์นี้ใช่ไหมครับ
ยังไม่ค่อยทราบค่ะยังไม่ค่อยทราบทั้งที่หลายปีแล้วก็อย่างเมื่อวันก่อนเราก็ไปเดินตามศูนย์ราชการเลยแล้วก็ไปแจกพอเราไปนั่งคุยโดยตรงเนี่ยทุกคนก็เพิ่งรู้อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อ๋อ
หรือ อาจจะ ไปเขาประชาสัมพันธ์แต่ว่าเมื่อไม่ได้คุยกันตัวต่อตัวอย่างนี้เขาก็ไม่ทราบเราก็
พอรู้ก็เลยลองทดลองใช้สิทธิ์เลย
ใช่ค่ะ
<chuckles>
ก็มีคนเริ่มทดลองใช้สิทธิ์แล้วก็ได้จริง
ครับ ครับวันนี้เป้าหมายของงานที่เราจะทำเนี่ยยังไงฮะวางไว้ยังไงครับ
นะคะ ก็ วันนี้ก็อย่างน้อยก็ทาสีให้เสร็จอะค่ะแล้วก็ทำความสะอาดเพื่อให้เตรียมพร้อมสำหรับเขาจะจัดค่ายอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งหลังจากนี้อะค่ะอาทิตย์2อาทิตย์หลังจากนี้ก็จะจัดค่าย
ครับ
ให้เด็กเข้ามาฝึกเรียนเรื่องของทำหุ่นกระบอกแล้วฝึกเชิดหุ่นกระบอกอะไรเงี้ยค่ะเรียน
อา
การแสดงหุ่นกระบอก
ครับก็เป็นการสืบทอดศิลปวัฒนธรรมอีกด้านหนึ่ง
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับคุณอารีบอกว่าปีนี้เป็นปีสากลแห่งการอาสา
จริงๆมันเป็นปีที่แล้วแต่ว่ากิจกรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีที่แล้วแล้วก็
เรา ปีที่แล้ว ครับ
จนถึงพฤษภาคมปีนี้
อือฮึ
เป็นครบรอบ10 ปีของปฏิญญาอาสาสมัครสากลแล้วก็ไทยเราเนี่ยเราก็ไปก็เรียกร่วมปฏิญญานี้ด้วย
ครับ ครับ
มันก็เลยเราก็10 ปีพร้อมเขาเหมือนกันของปฏิญญาอาสาสมัครไทย
อืม
นะคะค่ะก็10 ปี
เราก็จะมีกิจกรรมอาสาสมัครนี้ต่อเนื่องกันตลอด
ต่อ
ปี
แต่ว่าเราก็ไม่ได้จบแค่นี้นะคะอันนี้ก็คือแค่ว่าให้เห็นเรื่องของ
ครับๆ
ใช้มาเป็นวาระในการทำอาสาสมัครด้วยแต่ว่าจริงๆเราก็ทำอยู่ตลอดนะคะ
ครับในฐานะที่ทำงานอาสาสมัคร
ค่ะ
มานานเนี่ยนะครับเราเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เรียกภาษาเรียกว่าจิตอาสาที่
ค่ะ อ๋อ
มันรุนแรงและมันเห็นชัดที่สุดเนี่ย
อ๋อ
ตอนไหนครับตอนน้ำท่วมหรือเปล่าครับ
ที่จริงมันมีมาตั้งแต่สึนามินะอย่างคำว่าจิตอาสาเนี่ยมันก็เกิดจากกลุ่มคนที่ทำสึนามิช่วงนั้นหลังจากสึนามิใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มีกลุ่มคน 2-3 คนที่ก็มานั่งคิดแล้วก็จนเกิดคำว่าจิตอาสา
ครับ
แล้วมันก็ใช้แล้วตอนนี้มันก็ติดปากกันไปแล้วใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็หลังจากสึนามิเนี่ยเรารู้สึกว่าเริ่มเห็นการเติบโตของอาสาสมัครในสังคมไทย
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงน้ำท่วมหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะมีอดีตอาสาสมัครที่เคยไปช่วยอย่างเช่นโคลนถล่มที่อุตรดิตถ์
ครับ ครับ
หรือตอนน้ำท่วมที่ภาคใต้หรือตอนนครราชสีมา
อืม
แล้วก็มาเมื่อปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่น้ำท่วมใหญ่ที่กรุงเทพนะคะอย่างตัวเองนี่ก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครก็มีงานอื่นทำอยู่เหมือนกันแต่ว่าเราก็สามารถเกาะติดอยู่ได้ตลอด
ครับ ทุกวันนี้เนี่ยจิตอาสาหรืออาสาสมัครในบ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบดีขึ้นหรือยังครับคุณอารี
ค่ะ มันก็ต้องค่อยๆเป็นเนาะ
ครับ
บางส่วนก็เป็นระบบดีแต่ว่าเวลาฉุกเฉินนี่มันก็มีลักษณะของก็เรียกว่าอะไรอ่ะ คือคนบางทีใจมาก่อนนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งก็ไปเจอเอาความโกลาหลหน้างาน
ครับ อา
แต่ว่าเราก็เริ่มที่จะเรียนรู้แล้วก็หลายคนก็เริ่มเห็นแล้วว่าอย่างเช่นที่เราจะจัดปลายเดือนนี้ค่ะ
ครับ
ที่งาน Street Fair นะคะ Volunteer Street Fair หรือว่าอะไรงาน
ครับ อาสาตลาดอาสาสมัครครับ
รวมอาสาสมัครอะค่ะตลาดอาสาอันนั้นก็ให้เห็นว่าเราเขียนอย่างเช่นอาสาแล้ววงเล็บไม่สมัครวงเล็บเล่นอะไรเงี้ยนะคะคือเห็นว่าบางทีมันไม่ใช่แค่ทำเท่ๆแล้วเริ่มเป็นระบบมากขึ้นการอาสาสมัครคือต้องเรียนรู้ที่จะทำอย่างจริงจังอะไรเงี้ยฮะ
อา เป็นไปเสมือนมืออาชีพ
ไม่ใช่
<chuckles>
เริ่มเห็นว่าอย่างเช่นอาสาสมัครในภาวะภัยพิบัติเนี้ย
ครับ
มัน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเป็นภาระแทนคุณต้องเตรียมตัวเองพร้อมที่จะพร้อมเป็นอาสาแค่บอกอยากอย่างเดียวไม่ได้แล้วก็ลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะกลายเป็นไปสร้างงานมากกว่าไปช่วยงานใช่ไหมคะ
อื
ก็เริ่มแล้วเราก็จะเริ่มมีอบรมอาสาสมัครว่า อย่างปีนี้เนี่ยเราก็จะมีว่าอบรมอย่างเช่นอาสาสมัครช่วยจัดการอาสาสมัครอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าเวลาภาวะเวลาคนมาอาสาสมัครเยอะๆต้องคนมีประสบการณ์ซึ่งจะช่วยว่าจะจัดการกับอาสาสมัครที่เข้ามาเยอะๆและให้แบ่งงานอะไรยังไง
มันก็ต้องมีวิวัฒนาการไปเรื่อย
นะคะ ใช่แม้นมันก็จะทำงานอย่างไม่มีประสิทธิภาพมันก็จะเสียทรัพยากรเสียเวลาเยอะใช่ไหมคะ
ๆครับ
ก็เริ่มมีเขาเรียกเราเรียกว่าแกนอาสาสมัครขึ้นมาอย่างที่มาวันนี้ คนที่มาเคยทำกับเราหลายครั้งนี่เขาเริ่มเก่งนะพี่ก็ให้เขาประสานได้เลยเขาสามารถมาก่อนพี่ได้เลยแล้วพี่ก็อยู่หนุนหลังเก็บตก
อ่าฮะ
กลุ่มหนึ่งได้เลยเพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มบางคนก็เริ่มแบบ
บริหารจัดการได้
มี บริหารจัดการเองหรือว่ามาเป็นหัวหน้าอาสาสมัครได้ <laughs> อะไรเงี้ย
ก็ช่วยงานกันได้เรื่อย
ช่วยงานในอีกระดับหนึ่งก็เรียกว่าก็นอกจากช่วยหน้างานเนี่ยคือบางทีอาสาสมัครไม่ใช่แค่ลงจับอย่างเดียวแต่ว่าต้องช่วยจัดการได้ด้วย
ๆอืม
เพราะบางคนก็ขึ้นมาเป็นระดับที่ช่วยจัดการเพราะมันสำคัญเหมือนกันเพราะ
ครับ
ถ้าทุกคนลงไปทำอย่างเดียวแล้วไม่มีใครช่วยจัดการเนี่ยมันก็เป็นความโกลาหล ก็จะมีบางคนเริ่มช่วยประสานงานเป็นเริ่มช่วยมองภาพ ช่วยลงไปต่อไปเติมในตรงนั้นให้มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ